สวัสดีค่ะ พบกับตามต้อย ต้อย ชาแนล นะคะ หายไปนานเลย ต้อยกลับมาแล้วค่ะ กลับมาคราวนี้ต้อยก็ย้ายกลับมาประเทศสวีเดนด้วย Resident Permit หรือว่าวีซ่าที่อยู่อาศัยนะคะ หลังจากที่ Resident Permit ของต้อยเนี่ยได้รับการอนุมัติต้อยก็เดินทางหลังจากที่ได้รับ UT Card หนึ่ง เดือนด้วยกัน แล้วก็มาถึงสวีเดนนะเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนค่ะวันนี้ต้อยก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ขั้นตอนของการสัมภาษณ์ วีซ่า Resident Permit หรือว่า UT Visa เพื่อที่เราจะได้ย้ายมาอยู่กับคนรักของเราในประเทศสวีเดนนะคะ ต้อยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่ขั้นตอนการเดินทางไปสถานทูตสวีเดนในกรุงเทพมหานคร การรอสัมภาษณ์คำถามในการสัมภาษณ์ แล้วก็หลังจากสัมภาษณ์นั้นกี่วันเคสของเราได้รับการอนุมัติแล้วก็เดินทางมาอย่างประเทศสวีเดนนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่หลังจากที่เราเนี่ยได้รับอีเมลสัมภาษณ์จาก Immigration ในประเทศสวีเดน ก็ให้เราเนี่ยอีเมลถ้าเกิดว่าเรามีความติดขัดที่จะเลื่อนการสัมภาษณ์นะคะ เราก็สามารถที่จะอีเมลเนี่ยเลื่อนขอสัมภาษณ์กับทางเจ้าหน้าที่สถานทูตในกรุงเทพมหานครได้ แล้วก็ระบุไปนะคะว่าวันที่เราต้องการสัมภาษณ์เป็นวันอะไร ทางสถานทูตก็จะส่งเมลกลับมาพร้อมกับระบุว่าเวลาของเราเนี่ยได้สัมภาษณ์เวลาไหนนะคะ ในกรณีของต้อยเองเนี่ยตอนที่ต้อยได้อีเมลสัมภาษณ์ต้อยยังคงอยู่ในประเทศสวีเดนด้วยวีซ่าเยี่ยมเยียน ต้อยก็เลยอีเมลกลับไปที่สถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยขอเลื่อนวันสัมภาษณ์เป็นวันที่ สิบแปด สิงหาคม ซึ่งทางสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยก็อีเมลกลับมาว่าโอเคคุณได้สัมภาษณ์วันที่ สิบแปด ตามที่คุณต้องการ แล้วก็เวลาของต้อยในการสัมภาษณ์ก็คือคิวแรกค่ะ เวลา แปดโมงเช้า ทีนี้การเดินทางไปอย่างสถานทูตสวีเดนในกรุงเทพมหานคร วิธีที่สะดวกที่สุดก็คือไปทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ ลงที่สถานีนานาออกที่ทางออกประตูที่สอง เดินไปเลยค่ะจะเห็นตึกอาคาร ยู โอ บี ให้เดินทะลุตึก ยู โอ บี ไปนะคะ ด้านหลังตึก ยู โอ บี ก็จะเป็นสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทย ทีนี้การไปถึงสถานที่สัมภาษณ์เนี่ยแนะนำว่าไปถึงสถานที่สัมภาษณ์อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเขาจะอนุญาตให้ขึ้นไปที่ชั้น แปด เพื่อรอการสัมภาษณ์เนี่ยก่อนเวลาสัมภาษณ์ สิบ นาทีนะคะ พอขึ้นไปปั๊บเจ้าหน้าที่จะให้เราทำการปิดมือถือ แล้วก็ฝากมือถือ เราก็จะได้กุญแจของล็อกเกอร์มานะคะ ที่เราฝากมือถือกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย แล้วเราก็จะต้องเดินผ่านเครื่องสแกนนะคะ ก็สแกนตัวเรา แล้วก็สแกนกระเป๋าของเรา เราสามารถเอากระเป๋าของเราเนี่ยเข้าไปได้นะคะ แต่ว่ามือถือเราเข้าไม่ได้ฝากไว้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยฝากไว้กับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พอเดินผ่าน security check ไปแล้วก็ไปยืนรอที่หน้าห้องเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้เปิดทำการไปคิวเช้าอย่างต้อยเนี่ย แต่ถ้าเขาเปิดทำการแล้วก็สามารถเปิดประตูเข้าไป แล้วก็กดบัตรคิวอย่างเราเนี่ยมีคิวมาสัมภาษณ์ แล้วก็กดที่คิวสัมภาษณ์ เราก็จะได้หมายเลขมา หลังจากนั้นเราก็นั่งรอนะคะ รอคิวของเรา เจ้าหน้าที่ก็จะเรียกคิวของเรา พอเรียกคิวปั๊บ เจ้าหน้าที่ก็จะอขอพาสปอร์ตของเรานะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คนะคะว่าเคสของเราเนี่ยเคสเลขที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะสอบถามถึงชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิด และขอให้เราถ่ายรูป แล้วก็มีการพิมพ์ลายนิ้วมือไว้ก่อน หลังจากที่เรามีการถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำให้เรารอเรียกการสัมภาษณ์อีกสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะขานชื่อหรือว่าขานหมายเลขเราอีกครั้ง เรียกเราเข้าไปสัมภาษณ์ กรณีของต้อยได้สัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่ห้องที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่คนไทย น่ารักมากนะคะ ใจเย็นมาก สัมภาษณ์เนี่ยใจเย็นมากๆ คำถามเนี่ยบางคนอาจจะได้แบบ เจ้าหน้าที่ที่อาจจะคำถามดุดันนิดหนึ่ง แต่ว่าของต้อยในโชคดี เจ้าหน้าที่คนนี้น่ารักมากๆนะคะ เข้าไปปั๊บเนี่ยเขาก็จะให้เรายื่นเอกสารที่เราเตรียมมา ก็คือตอนที่เราได้รับอีเมลสัมภาษณ์เนี่ย ทางสถานทูตจะแจ้งเลยค่ะว่าเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้าง ก็คือพาสปอร์ตตัวจริง สอง ก็คือใบรับรองโสดนะคะ ที่เราได้ทำการแนบไปในการสมัครวีซ่า UT ซึ่งต้อยก็มอบสองใบนี้นะคะ ในกรณีของต้อยเจ้าที่ขอเอกสารแค่สองใบนี้ เราก็ยื่นไปพร้อมกับพาสปอร์ตตัวจริงของเรา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งว่าเขาจะสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะ และหลังจากนั้นเขาก็จะมีการพิมพ์ภาษาอังกฤษดังนั้น เวลาที่เราตอบคำถาม ให้เขาขอให้หยุดเป็นช่วงๆ เพื่อที่ว่าเขาจะได้มีเวลาในการพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ เราสามารถสัมภาษณ์ภาษาไทยได้เลยค่ะ ในกรณีของต้อยต้อยแจ้งไปว่าสามารถสัมภาษณ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เลือกที่จะสัมภาษณ์ภาษาไทยกับต้อย แต่ว่าทางเขาเองเนี่ยจะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษส่งให้กับเจ้าหน้าที่ Immigration ที่สวีเดนเอง สำหรับคำถามนะคะเขาก็จะเน้นนะคะเน้นว่า ข้อเสนอแนะของต้อยสำหรับคนที่ขอวีซ่า UT ให้ท่องข้อมูลของแฟนนะคะ ตั้งแต่วันที่เจอกันครั้งแรกกับแฟน เจอกันครั้งแรกที่ไหน วันแรกของการเริ่มความสัมพันธ์แบบจริงจังน่ะวันที่เท่าไหร่ เหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ในการพบกันครั้งแรกเนี่ยได้ไปเที่ยวที่ไหน พักโรงแรมอะไร ในกรณีของต้อยเนี่ยต้อยตอบคำถามชื่อโรงแรมผิดนะคะ ในคืนสุดท้ายที่ต้อยกับแฟนพักที่กรุงเทพด้วยกัน ต้อยก็กังวลว่าวีซ่าของต้อยเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็ผ่านไม่มีปัญหานะคะ อะไรที่เราจำไม่ได้ก็ขอให้บอกว่าจำไม่ได้เพราะว่ามันนานไปแล้ว แต่สิ่งสำคัญก็คือขอให้จำชื่อนามสกุลนะคะ คุณพ่อคุณแม่ของ ครอบครัวของแฟน ญาติพี่น้องพยายามจำให้ได้โดยเฉพาะพี่น้องอาชีพแต่ละคนเนี่ยทำงานอาชีพอะไร พักที่ไหน แฟนทำอาชีพอะไร ทำงานกี่ปี รายได้เนี่ยเขาจะไม่ถามนะคะ แต่เขาจะถามว่าทำงานมากี่ปีแล้ว แล้วตอนที่อยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยตอนที่ไปเยี่ยมแฟนเนี่ย ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปทำอะไรกันบ้าง เคยเจอกับครอบครัวของแฟนหรือไม่ เป็นใครบ้างให้ระบุชื่อนะคะ แล้วก็ตอนที่ไปประเทศสวีเดนไปพักอาศัยกับแฟนนะแฟนอาศัยอยู่ที่ไหนให้บอกบ้านเลขที่ แล้วก็ให้ลองสะกด แนะนำว่าให้ลองสะกดเลขที่ที่อยู่ของแฟนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการถามในเรื่องของ ความสัมพันธ์ในเรื่องของประวัติของเราว่าเราเนี่ย มีพี่น้องกี่คน คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ มีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนหรือไม่ คำถามส่วนใหญ่ก็คือสิ่งที่เรากรอกไปในการขอวีซ่า UT ดังนั้นแนะนำว่าหลังจากที่เรากรอกวีซ่า UT นะให้ปริ้น ข้อมูลการกรอกวีซ่าของเรานะมาท่องจำนะคะ หลังจากที่เขาสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลของแฟนความสัมพันธ์ที่เราเริ่มต้นกันเรียบร้อยแล้วเขาจะถามในเรื่องของอนาคตว่าเราวางแผนอนาคตในการไปอยู่สวีเดนอย่างไรบ้าง ก็ให้เราก็ให้เราตอบไปตามตรงนะคะ กับที่เราตอบไปในใบสมัครว่าเราต้องการจะไปทำอะไร พอเบื้องต้นเนี่ยเราไปถึงประเทศสวีเดนเนี่ยสิ่งที่เราต้องการทำอย่างแรกนะคืออะไร เป้าหมายในการใช้ชีวิตกับแฟนคืออะไรเขาจะถามคำถามตรงนี้นะคะ หลังจากถามเสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ในกรณีเคสของต้อยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าไหนคุณลองเอ่อเล่าถึงความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นภาษาอังกฤษให้ดิฉันฟังสักเล็กน้อย ต้อยก็เลยเล่าเป็นภาษาอังกฤษไป เขาก็จะบอกว่าเออคุณใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมากๆ เขาก็จะพิมพ์ไปใน ในรายละเอียดของเราด้วยว่าเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าการใช้ภาษาเนี่ยการสื่อสารถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการใช้ชีวิตที่ประเทศสวีเดน หลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จใช้เวลาจริงๆแล้วสัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้นานแต่นานตรงที่ว่าเจ้าหน้าที่จะต้องแปลจากภาษาไทยของเราเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็พิมพ์แล้วก็มีการตรวจทานเรื่องของข้อมูล เจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าคุณมีอะไรที่จะเพิ่มเติมไหม ถ้ามีก็ขอให้พูดเพิ่มเติมไปได้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยรู้จักแผนการของคุณรู้จักความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้น แต่ถ้าไม่มีเราก็บอกว่าไม่มี เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า ดังนั้นดิฉันขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ หลังจากวันนี้ดิฉันจะส่งข้อมูลการสัมภาษณ์ของคุณไปให้กับ Immigration ที่สวีเดน แล้วก็คุณก็เพียงแต่รอผลการตัดสิน ทั้งนี้ผลการตัดสิน เราไม่สามารถตอบได้ว่าคุณจะต้องรอระยะเวลานานเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับจำนวนเคส แล้วก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเอกสารของคุณ ในกรณีเคสของต้อยเจ้าหน้าที่แจ้งว่า Immigration ที่สวีเดนไม่ได้ต้องการเอกสารใดๆเพิ่มเติม เนื่องจากว่าเอกสารที่ส่งมานั้นครบถ้วนสมบูรณ์แล้วขอให้เพียงแต่รอการตัดสินจากเจ้าหน้าที่ Immigration ที่ประเทศสวีเดนเท่านั้น แล้วก็หลังจากนั้นเขาเจ้าที่ก็บอกว่าก็คืนพาสปอร์ตตัวจริงให้เรา เราก็สามารถกลับบ้านได้เลยมารอผลการตัดสิน อันนี้คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะคะ ที่ต้อยไปสัมภาษณ์เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ต้อยสัมภาษณ์มาได้สักประมาณเกือบหนึ่งเดือน ต้อยก็กังวลใจนะคะ เพราะว่าไม่มีความคืบหน้าใดๆ ต้อยก็เลยให้แฟนเนี่ยอีเมลไปสอบถาม ซึ่งก็ได้ความว่าเจ้าหน้าที่ของต้อยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเมืองมัลเมอร์ หลังจากที่แฟนอีเมลไปได้เพียงแค่หนึ่งวัน วันรุ่งขึ้น เคสของต้อยก็ได้อีเมลตอบกลับมาจากเจ้าหน้าที่ดูแลเคสนะคะว่าได้รับการอนุมัติ Resident Permit เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้รอการ์ดส่งมาที่ประเทศไทยระหว่าง สองถึงสี่ สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งต้อยใช้เวลาในการรอ สอง สัปดาห์ ซึ่งระหว่างรอเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการ์ดของเราเนี่ยมาถึงแล้วก็คือทางสถานทูตสวีเดนนะคะ ประจำประเทศไทยจะเป็นคนอีเมลมาแจ้งเลยนะคะ เขาจะอีเมลทุกเย็นวันพุธนะคะ หลังช่วง สี่โมงเย็นเนี่ยจะได้รับอีเมลว่า card ของเราเนี่ยมาถึงแล้วก็สามารถไปรับ card Resident ได้ที่สถานทูต ซึ่งเวลาในการรับ card นะคะในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็สามารถไปรับ card ได้ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันพุธนะคะ ไปรับ card ได้จันทร์ อังคาร พฤหัสแล้วก็ศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้านะคะ สิ่งที่ต้องนำไปในการรับ UT Card หรือว่า Resident Permit Card ก็คือ Passport ตัวจริงนะคะ ให้นำ Passport ตัวจริงด้วย ตอนไปรับ card ก็คือกดคิวว่าเรามารอรับ card ของเรา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะเรียกตามหมายเลข เราก็ยื่นพาสปอร์ตตัวจริงให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะเช็ค แล้วก็นำใบ UT card ของเรามานะคะ ซึ่งหลังจากที่เราได้รับ UT card เราก็สามารถที่จะจองตั๋วเครื่องบินขาเดียวนะคะ เพื่อเดินทางไปยังประเทศสวีเดน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ต้อยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างหลังจากที่เราเดินทางมาถึงประเทศสวีเดนด้วย Resident Permit ค่ะ ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องตามต้อยต้อยด้วยนะคะ ต้อยจะได้มีกำลังใจในการอัพคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ